มาดูอีกหนึ่งชุดนะครับ แบบนี้ฮะ ชุดใหญ่ไฟสเต็ปฮะ แผงประตูบานเต็มนะครับใน All New Triton นะครับ เลือกหุ้มหนังเป็นสีเลือดนกตัดด้วยสีครีม นานๆจะได้เห็นสีนี้นะครับ งานสวยเลยนะครับ แบบนี้ฮะ แผงประตูหน้า 8866 นะครับ 4444 ฮะ งานสวยอีกแล้วครับ ซ้ายขวาเลย Power Amp ในระบบ 4 ตัวมาดูฮะ มายนโฉมกันหน่อยนะครับ ตัวนี้ฮะ โอ้โห ชุดนี้อลังการจริงๆฮะ ไม่อยากจะบอกเลย อยากจะให้ฟังจริง ๆ เลยนะครับ FC นครปฐมครับ โอ้โห มาไกลจริงๆฮะ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ จันทร์ที่ 25 นี้เจอกันนะครับ นี่ฮะ ใบงานออกมาตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลยนะฮะ ที่แผงหลังนะครับ 88 นะครับ 44 นะครับ 8 นิ้วเฟดปลั๊กโครงหล่อนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ฮะ เฟดปลั๊กนะครับ โครงหล่อ เลือกใช้ฝาครอบเป็นแบบใสนะครับ ลูกค้าเลือกเองเลย อันนี้ครับ ข้างหลังเป็น tweeter ไทเทเนียมนะครับ ปาก 3 นิ้ว ให้เสียงบาดใจจริง ๆ ครับสำหรับตัวนี้นะฮะ โอเคนะฮะ ขับด้วยกาเทีย 460 แบรนด์เกาหลีอีกแล้วนะครับ แบรนด์นี้เราเชื่อใจได้เลยนะครับ KX สำรองไฟด้วย KX 1 ล้านไมโครฮะ ตัวนี้ 1,500.1 ฮะ เลือกใช้ตู้สล็อตเน้นเสียงดีที่นั่งไม่สูงนะครับ ดูที่นั่งเลยไม่สูงฮะ ไม่สูงนะฮะ 12 นิ้ว 180 แม่เหล็ก 2 ก้อนโครงชุบฮะ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย Preamp 7 band นะครับ Power Amp อีก 2 ตัวที่เหลือทำอะไรฮะ ขับแผงประตูนะครับ ตัวละ 1 บานเลยนะครับ ตัวละ 1 บานเลยนะฮะ นี่เรียงไว้ให้แล้วนะฮะลำโพงที่จะลงแผงประตูนะฮะ แบบโน้นฮะ นี่ลำโพงที่จะลงแผงประตูนะครับ 8 8 6 6 4 4 4 4 นะครับ ใน 1 บานนะครับ เป็นเฟดปลั๊กโครงหล่อทั้งหมดเลยนะฮะ ชุดนี้ 50 ใบเทาฮะ ไฟสเต็ปแผงหลังและไฟสเต็ปแผงประตูซ้ายและขวานะครับ ขอบคุณ FC นครปฐมมาก ๆ เลยนะฮะ ที่ไว้ใจให้นะติดตั้งให้นะครับ โอเค ครบครันฮะสี่จตุรเทพนะครับ รอชมงานติดตั้งลงรถได้เลยนะครับ คลิปนี้นะลาไปก่อนฮะ ใครชอบแบบไหน inbox สอบถามนะได้เลยครับ สวัสดีครับ